สวัสดีค่ะพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องครูพันธุ์ตุลากันค่ะ
สวัสดีครับสำลิดตุลาการครับ
วันนี้ครูฤทธิ์จะทำอะไรคะ
ทำหมูแดดเดียวครับ
ลงมือทำได้เลยค่ะ
ครับผม อันนี้หมูแดดเดียววันนี้ก็ใช้1 กิโลกรัมเหมือนเดิมครับผม น้ำมันงาครับ กระเทียมสับครับ ซอสฝาเขียวครับผม น้ำปลาครับผม น้ำตาลทรายแดงครับผม โอเคครับเครื่องปรุงพร้อมคนนวดพร้อมหมูพร้อม
ไป
ไป <laughs> ใช้เวลานวด 15 นาทีครับผม
ลุยเลยค่ะ เราอย่างไวเลยค่ะนวดเสร็จเราไปไหนคะครูฤทธิ์
ว่าจะออกไป
ไปทอดหมูรอบสองเนาะ
ทอดหมูรอบสองเสร็จก็จะออกไปนาไปให้อาหารน้องหมาครับผม
อย่างไวเลยค่ะ FC ค่ะเดี๋ยวจะมืดก่อน ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้องเลยค่ะเบิ่งครูฤทธิ์นวดด้วยค่ะเด้อพี่น้องเลยค่ะ นี่ค่ะนวดหมูแดดเดียว สูตรเด็ดเคล็ดลับช่องครูพันธุ์ตุลาการทวนสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะ หมู1 กิโลกรัมครูพันธุ์ใส่ซอสฝาเขียว ครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพีกระเทียมสับครึ่งทัพพีน้ำมันงา1 ทัพพีน้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพีค่ะ นวดเป็นเวลานาน15 นาทีค่ะ นวดไปเรื่อยๆค่ะคุณฤทธิ์ค่ะ15 นาทีค่ะ ขอบคุณทุกกำลังแรงใจนะคะที่เข้ามากดติดตามกดไลค์กดแชร์ค่ะขอบคุณหลายๆค่ะพี่น้อง ที่เข้ามาเยี่ยมชมมาให้กำลังใจช่องคมพันธุ์ตุลากันค่ะขอบคุณมากๆเลยค่ะ ภารกิจเร่งด่วนค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะครูพันธ์จะร้องเพลงให้ FC ฟังค่ะ วันนี้จะร้องเพลงคำควบกล้ำค่ะเชิญรับฟังได้เลยค่ะ เด็กไทยจงสนใจควบกล้ำควบรอรอวอจดจำขึ้นใจ คว้าควานรีบเร่งเร็วไว สุขสดใสชื่นในชีวันสุขสดใสชื่นในชีวัน กลิ่นหอมกล้วยไม้พฤกษา กลีบผักกาชูช่อใช้ลายเรียนรู้ควบกล้ำเร็วไว สุขหรือไทยชื่นในชีวีสุขหรือไทยชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี เด็กไทยจงสนใจควบกล้ำควบรอรอโวจดจำขึ้นใจ คว้าควานรีบเร่งเร็วไว สุขสดใสชื่นในชีวันสุขสดใสชื่นในชีวัน กลิ่นหอมกล้วยไม้พฤกษา กลีบผักกาชูช่อใช้ลายเรียนรู้ควบกล้ำเร็วไว สุขหรือไทยชื่นในชีวี สุขหรือไทยชื่นในชีวี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี คิดคิดดูให้ดี จำจำไว้ให้ดี จบแล้วค่ะเพลงคำควบกล้ำค่ะ อักษรควบกล้ำมีอยู่3ตัวนะคะรอเรือลอลิงแล้วก็วอแหวนนะคะ คำใดที่อ่านออกเสียงอักษรควบคำนั้นก็เป็นคำควบกล้ำแท้ค่ะ โอ้โหเริ่มนุ่มแล้วใช่ไหมคุณฤทธิ์
ครับ
เริ่มนุ่มแล้วค่ะ FC ค่ะ เริ่มนุ่มแล้วค่ะ วันนี้ก็อากาศร้อนมากเลยค่ะ อากาศร้อนมากเลยค่ะวันนี้ค่ะ สีแดง อมชมพูเลยค่ะ FC ค่ะนี่ค่ะสวยงามเลยค่ะ ขอเป็นกำลังใจให้กับ FC ทุกท่านนะคะให้สู้ๆนะคะ ไม่มีสิ่งใดที่จะได้มาโดยง่ายนะต้องผ่านปัญหาอุปสรรคต่างๆเราจะต้องอดทนเราต้องสู้ค่ะเราจึงจะประสบความสำเร็จค่ะ FC ค่ะ สู้ๆเลยค่ะ บอกสูตรอีกครั้งหนึ่งนะคะ สูตรการทำหมูแดดเดียวค่ะ คมพันธ์ นำหมู แล่หมูมาจากหมูสามชั้นนะคะ ซื้อหมูสามชั้นมาแล้วก็ล้างน้ำให้สะอาด แล่ในส่วนที่เป็นหนังติดมันไปทำแคบหมู ส่วนที่เป็นเนื้อที่มีมันแทรกเนี่ยค่ะ แล้วก็นำมาทำเป็นหมูแดดเดียวค่ะ นี่ค่ะกำลังนวดอยู่นี่ค่ะ หมู1 กิโลกรัม ใส่ซอสฝาเขียว ครึ่งทัพพี น้ำปลาครึ่งทัพพี กระเทียมสับครึ่งทัพพี น้ำตาลทรายแดงครึ่งทัพพี น้ำมันงาเท่าไหร่คะคุณฤทธิ์คะ
1 ทัพพีครับ
ค่ะ นวดเป็นเวลานาน 15 นาทีค่ะ FC ค่ะ ก็จะได้หมูแดดเดียวที่สีสวยที่คุมพัน ให้ FC ทอดให้ FC ดูทุกวันตอนเช้าอะค่ะ สีจะสวยเลยนุ่มอร่อยค่ะ สมาชิกในครอบครัวคุมพันก็กินกับข้าวเหนียวหมดทุกวันนะคะตอนเช้าอะค่ะ ใบกับข้าวเหนียวคนละใบละใบค่ะพี่น้องแซ่บหลาย นุ่มอร่อย วันนี้คุณฤทธิ์ได้กินแล้วป่ะ
อันนี้ก็ได้กินครับ
<laughs> คุณฤทธิ์จะเป็นขาประจำค่ะช่วยเขาเรียบร้อยแล้วเราก็จะกิน หมูแดดเดียวกับข้าวเหนียวเลยค่ะ สำหรับช่องครูพันธุ์ตุลากันนะคะ ก็นำเสนอหลายประเด็นด้วยกัน ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเทคนิคการสอนภาษาไทย เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้อ่านออกเขียนได้ อ่านไม่ออกเขียนไม่ได้แก้ไขได้ใน 3 เดือนค่ะ สืบสานภูมิปัญญาท้องถิ่นการจักสานตะกร้าของคุณพ่อง่ามชมชื่นนะคะ แล้วก็มีในเรื่องของ การทำแคบหมู การทำหมูแดดเดียวค่ะ การทำกับข้าวกับปลาเฮ็ดไร่เฮ็ดนาเฮ็ดสวนค่ะพี่น้องวิถีพอเพียง พอเพียงเลี้ยงชีพ แล้วก็ บูรณาการในเรื่องของคุณธรรมจริยธรรม ความกตัญญูกตเวทีต่อบิดามารดานะคะ ต่อผู้มีพระคุณการทำคุณงามความดีทำบุญตักบาตร การเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ มีเมตตากรุณาต่อสัตว์น้องแมวน้องสุนัขน้องกระต่ายค่ะ FC ค่ะ ทำบุญตักบาตรตักบาตรหน้าบ้าน แล้วก็ดูแลคุณพ่อคุณแม่กินข้าวดูแลคุณพ่อคุณแม่ไปหาหมอคุมพันธ์จะบูรณาการนะคะ ลงในช่องคุมพันธ์นี่แหละค่ะ คุณธรรมน้อมนำใจให้เป็นสุข แล้วก็ในเรื่องของ การสร้างแรงบันดาลใจให้กับข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา ให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจอุทิศทุ่มเทเสียสละสอนนักเรียนเต็มเวลาเต็มความสามารถ นักเรียนก็จะอ่านออกเขียนได้นะคะ ให้มีวินัยมีจรรยาบรรณมีความรับผิดชอบ นะ นักเรียนก็จะอ่านออกเขียนได้ คุณภาพครูดูที่คุณภาพเด็กค่ะ ถ้าเราตั้งใจสอนเรามีจิตวิญญาณในความเป็นครูนักเรียนก็จะอ่านออกเขียนได้ การสอนนักเรียนนักเรียนอ่านไม่ออกอย่าไปโทษนักเรียนนะคะ เราต้องมาปรับ การสอนของเรานะคะ ดูว่าแผนการสอนเราเป็นยังไง เน้น active learning ไหมนะคะ ขั้นตอนการสอนครูพันธุ์จะใช้รูปแบบการสอน Brain Based Learning นะคะ BBL 5 ขั้น ขั้นที่ 1 จะเป็นขั้น Warm Up ก็คืออุ่นเครื่อง ขั้นอุ่นเครื่องครูพันธุ์ก็จะ ร้องเพลงสระที่ครูพันธุ์ประพันธ์ขึ้นมานะคะ ให้นักเรียนมีความสุขสนุกสนาน ต่อไปขั้น Present ขั้นนำเสนอความรู้อาจจะนำเสนอจากบัตรคำบัตรภาพนะคะ สื่อ PowerPoint ด้วยค่ะนำเสนอให้นักเรียนอ่านแจกลูกสะกดคำพร้อมกันทั้งชั้น อ่านเป็นกลุ่มจับคู่กันอ่านอ่านรายบุคคลตามลำดับนะคะ โดยใช้สื่อบัตรคำบัตรภาพ สื่อพื้นฐานนี่แหละค่ะ จะทำให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ ไม่จำเป็นต้องเป็นสื่อที่ใช้ราคาใช้งบประมาณแพงๆ สื่อบัตรคำบัตรภาพก็ทำให้นักเรียนอ่านออกเขียนได้ แต่การสอนของเราต้องพัฒนาการอ่านควบคู่กับการเขียนนะคะ ต้องควบคู่กัน สอนไปด้วยกัน ต่อไปขั้นที่ 3 Learn Practice คือกิจกรรมกลุ่มเนี่ยเราก็แบ่งกลุ่มนักเรียนเป็นเก่งปานกลางอ่อนแต่ละกลุ่มจะมีเด็กเก่งปานกลางอ่อนนะคะ อยู่ด้วยกัน เด็กเก่งก็ช่วยเหลือเด็กอ่อนก็คือให้เด็กได้มีปฏิสัมพันธ์ต่อกันในกลุ่มได้มีโอกาสร่วมกันวางแผนคิดแก้ไขปัญหาพัฒนางานชิ้นงานกลุ่ม นะคะ ให้เขาออกแบบการทำงานร่วมกันด้วยนะคะ ฝึกให้นักเรียนมีทักษะในการทำงานรู้จักเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีน้ำใจแล้วก็ สอนให้นักเรียนมีคุณลักษณะพึงประสงค์ที่ดีนะคะ หลังจากขั้นที่ 3ทำกิจกรรมกลุ่มเป็น Learn Practice ใช่ไหมคะ ขั้นต่อไป Summary ขั้นสรุปผล สรุปความคิดรวบยอด ก็ให้นักเรียนไปนำเสนอผลงานหน้าชั้นกลุ่มที่ไม่ได้นำเสนอก็วิพากษ์ว่าเพื่อนไปนำเสนอเป็นอย่างไร ผลพัฒนาปรับปรุงตรงจุดใดบ้าง แต่ว่าอย่าไปตำหนิเพื่อนเยอะนะคะ เพื่อนจะเสียกำลังใจ ต้องยกย่องชมเชย ถ้าเป็นในเรื่องของการอ่านและเขียนสะกดคำก็ท้ายๆช่วงท้ายของขั้นสรุปผลเนี่ยค่ะ ควรที่จะให้นักเรียนเขียนสะกดคำตามคำบอกรายบุคคล เพื่อที่จะประเมินการเขียน ขั้นสุดท้าย summary ขั้นสุดท้ายค่ะ apply ค่ะ FC ค่ะ apply ประยุกต์ใช้ความรู้อาจจะให้นักเรียนแต่งประโยคนำคำไปแต่งประโยคนำคำที่เรียนมาในชั่วโมงไปแต่งประโยค หรืออาจจะให้นักเรียนสร้างคำใหม่ขึ้นมา สมมติว่าเรียนคำที่ผสมสระเอะ นักเรียนคะลองสร้างคำใหม่ขึ้นมาจากคำที่ผสมสระเอะนี่แหละค่ะแต่ว่า ให้สร้างคำที่ผสมสระเอะ มีตัวสะกดที่นอกเหนือจากที่เราเรียนในชั่วโมงนี้ <coughs> ขออภัยค่ะนักเรียนก็จะสามารถที่จะผสมคำสร้างคำขึ้นมาได้ เป็นการพัฒนาต่อยอดนวัตกรรม จากที่นักเรียนเรียนมาแล้วนะนักเรียนก็สามารถพัฒนา ต่อยอดความรู้เป็นนวัตกรรม ขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะที่เข้ามาเยี่ยมชมให้กำลังใจค่ะทั้งนี้ทั้งนั้นครูจะต้องดูแลช่วยเหลือเด็ก ให้ดีที่สุดนะคะโดยเสมอภาค รักเมตตาต่อศิษย์ให้ความรักความอบอุ่นกับนักเรียน นักเรียนก็จะ รักเราแล้วก็จะมาโรงเรียนทุกวันนะคะ เราก็จะได้สอนนักเรียนเต็มตามศักยภาพเลยนะคะขอบคุณ FC ทุกท่านเลยนะคะพบกันคลิปหน้านะคะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ